สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมวี Worachai คาครับ กับเต็นท์รถ Worachai คาวันนี้ครับผมมีรถดีๆฮะรถที่เขาเรียกว่าต้องเป็นรถที่หายาก เพชรในตมไม่มีใครขายและต้องมีคนอยากขายนะไม่มีใครขายและมีผมคนเดียวที่เป็นคนขาย โอเคไหมรถคันนี้คือ Hyundai Veloster ตัว 1.6 Turbo ปี 2016 ครับ รถโคตรใหม่ฮะ กับโมเดลที่ทางค่ายเกาหลีเขาออกแบบมาเป็นรถสปอร์ตในค่ายฮุนไดรถคันนี้เป็นรถที่เรียกว่าไปไหนก็ต้องมีคนมองอ่ะ ไม่ว่าคุณจะขับออกไปปากซอย ขับไปกินข้าว ขับไปดูหนังฟังเพลงไปรับสาวไปเที่ยวผับ หรือเข้าวัดทำบุญ รถคันนี้ไปไหนเชื่อผมเถอะต้องมีคนมอง ผมว่าหลาย ๆ ท่านไม่เคยเห็นนะ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นตามหนังสือ เห็นตามในเว็บไซต์ต่าง ๆ แต่บนท้องถนนมีน้อยจริง ๆ จะมีคนขับ เพราะว่าเจ้ารถคันนี้นะฮะถ้าเขาเป็นรถป้ายแดงค่าตัวเขาราคาล้านกว่าบาทนะฮะแต่วันนี้พอระยะเวลาผ่านไป 5 ปี ราคาจากล้านกว่าบาทหายไปครึ่งหนึ่งณเวลานี้ตอนนี้รถคันนี้ผมขายเพียง 699,000 บาท 699 ราคานี้ไม่มีแล้ว เท่าที่ผมดูเนี่ยนะ ตอนนี้รถมือ 2 มีผมแค่คันเดียวที่ขาย ย้ำตรงนี้มีแค่ผมแค่คันเดียวที่ขายต้องเรียกว่า 1 ในล้านจริง ๆ พร้อมหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วรับชมครับ รถคันนี้คือ Hyundai Veloster ฮะ โมเดลใหม่ กระจังหน้าเป็นแบบนี้ นี่กระจังหน้าเป็นแบบนี้ ไฟหน้าเป็นแบบนี้ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ รับรองได้ว่าใครชอบความเร็ว ใครชอบความมัน คันนี้ตอบท่านแบบถึงใจ อัตราเร่งแบบติดเท้า เครื่อง 1,600 ซีซีกับตัวถังแค่นี้ และเขาใส่เทอร์โบมาด้วย ดูการดีไซน์ครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ผมเชื่อว่ารถคันนี้ก็เป็นรถที่ทันสมัย ผมเชื่อว่าอนาคตรถคันนี้อาจจะกลายเป็นรถคลาสสิกซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งคัน อารมณ์เดียวกับพวกสกายไลน์อันนี้ผมเดาเองนะครับ เพราะว่าในท้องตลาดมีขายน้อย แล้วก็เป็นรถที่แรง รูปร่างน่าสนใจ เป็นรถคลาสสิกได้อีกหนึ่งคัน ถ้าท่านใดอยากได้สนใจซื้อเก็บราคาอาจจะขึ้นก็ได้นะครับ เป็นรถสะสมก็ได้นะ ลองดูนะครับผม แต่ตอนนี้ราคาไม่ขึ้น ขายเท่านี้ เอาเท่านี้พอ 699 ไฟหน้าพอเปิดไฟแล้วยังสวยเลยผมจะบอกให้ ไม่ใช่เฉพาะไฟหน้าไฟท้ายก็สวย ดูด้านข้างให้ลูกค้าดูหน่อย ดูทีละข้างนะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถคันเดียวในโลกเลยก็ว่าได้ที่ซ้ายและขวาไม่เหมือนกัน ลูกค้าครับเคยไปเจอรถคันไหนแล้วเห็นซ้ายกับขวาไม่เหมือนกันบ้างไหมผมว่าไม่มีหรอกด้านซ้ายก็ต้องเหมือนกับด้านขวาอยู่แล้วด้านซ้ายมี2ประตูมันก็ต้องมี2ประตูด้านขวาก็ต้องเหมือนกันด้านซ้ายคือฝั่งด้านข้างของคนขับนะฮะไม่ใช่คนขับนะด้านข้างของคนขับนะครับจะมีประตูนี้ประตูนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กดปุ่มปุ๊บรถล็อกกดอีกทีนึงรถปลดล็อกมีฝั่งข้างคนขับด้วยแล้วก็มีประตูนี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดล็อกก่อนประตูเสาบี้ นี่เปิดได้นะฮะเปิดได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนะครับแต่ให้รู้ว่าเปิดได้เดี๋ยวมาดูความพิเศษของมันกันด้านนู้น ด้านหลังให้แค่ดูดีไซน์นะยังไม่ต้องดูสมรรถนะการขับขี่เดี๋ยวพาไปลองลูกค้าครับคลิปนี้ผมจะพาลูกค้าไปลองเหมือนท่านขับด้วยตัวเองโอเคไหมเหมือนท่านขับด้วยตัวเองแต่ตรงนี้ดูก่อนฮะความสวยงามดูลวดลายของไฟท้ายครับโคตรสวยเลยรูปลายของไฟท้ายเขานี่ฮะเป็นไฟท้าย LED แบบ4เส้นน่ะวิ่งมาแล้วมีจุดตรงเนี้ยเหมือนอารมณ์เหมือนท่อเจ็ตเทอร์โบอ่ะนี่คือลายของไฟท้ายเขานะครับแล้วมันวิ่งสวยมากกลางคืนอยากบอกว่าสวยจริงๆมันเป็นเส้นน่ะเส้น LED นะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามานะก็มีอาจจะมีเก็บรายละเอียดบ้างรอยสะเก็ดหินรอยถลอกมีเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงอยากขายอยากให้ลูกค้าดูก่อนว่ารถหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยมันมีจอดขายอยู่ที่เต็นท์ Worachai คาร์และผมว่ามาขายในราคาที่มันแทบไม่เหลือกำไรเลยอยากจะขายให้ลูกค้าราคา699เท่านั้นเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะครับแต่คันนี้ไม่ใช่5ประตูทรงเดียวกับ5ประตูเปิดท้ายรถนะนี่ภรรยาของรถนะครับยังไม่ได้เอาออกเลยให้ลูกค้าดูก่อนอยากให้ลูกค้าชมรถของเราสวยๆมาเสิร์ฟถึงที่ตัวรถสีแดงฝุ่นยังอยู่ครบนะครับยังไม่ทำความสะอาดอะไรขายก่อนถ้าวันนี้ใครสนใจชอบความโดดเด่นชอบความแตกต่างอยากขับไปไหนในสี่แยกนั้นต้องมีคนมองวินมอไซค์ต้องเหลียวหลังคันนี้เลยฮะ สวยงามมากหลังคานี่หลังคาท้องฟ้าจำลองครับลูกค้าครับคันนี้ต้องเรียกว่าท้องฟ้าจำลองฮะไล่ตั้งแต่ด้านบนนะกระจกหลังมากระจกหน้าเป็นท้องฟ้าจำลองเลยเพราะว่ามันแทบไม่มีอะไรปิดกั้นคุณเลยอ่ะมันมีแค่เสาเอด้านหน้าแล้วก็สปอยเลอร์หลังเท่านั้นเองที่ไม่ใช่กระจกนะครับนอกนั้นเป็นกระจกทั้งหมดนี่ฮะมาถึงแล้วครับด้านฝั่งข้างคนขับที่บอกว่าพิเศษคืออะไรมันเป็นคันเดียวในโลกที่ซ้ายและขวาไม่เหมือนกันฝั่งข้างคนขับและฝั่งคนขับมันไม่เหมือนกันฝั่งข้างคนขับก็คือรถซีดานปกติทั่วไปสามารถเปิดได้2ประตูหน้าและหลังนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งคนขับคุณสามารถเปิดประตูได้แค่คนขับบานเดียวเท่านั้นไม่มี นี่มันคือรถสปอร์ตชัดๆนี่มันคูเป้มันรถสปอร์ต2ประตูตะกี้ที่คุณเห็นประตูที่3มันคือเป็นประตู2+1คือฝั่งนู้นน่ะมันเป็นประตูที่เปิดได้ด้านหลังนะครับแต่อันนี้มันเปิดไม่ได้เขาทำให้มุมมองด้านนี้ถ้าเกิดใครเห็นมุมมองด้านนี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราวิ่งถนนเลนซ้ายพวงมาลัยขวาเนี่ยถ้ามองมาจากขวาเนี่ยเขาจะมองรถคันนี้เป็นรถสปอร์ตซีดานเลยทันทีแต่ถ้าเกิดคุณจอดแบบว่าข้างทางด้านซ้ายเห็นด้านซ้ายก็จะมองเป็นรถปกติทั่วไปคือรถ4ประตูนะครับอันนี้ได้อารมณ์ทั้ง2แบบและการขับขี่ของรถคันนี้ต้องบอกว่าโคตรแรงแรงแบบแรงหลังติดเบาะเดี๋ยววันนี้พาไปทดลองขับกันมาดูภายในกันหน่อยนะครับว่าภายในคันนี้องค์ประกอบโดยรวมเขายังดูสวยงามหรือเปล่าเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเขาเรียกว่าเบาะลูกครึ่งไฟฟ้าปรับมือราคาป้ายเนี่ยผมติดป้ายอยู่719นะใน YouTube คลิปนี้วิดีโอนี้719ไม่ขายขาย699เอาตรงๆอ่ะเมื่อกี้ผมจำราคาผิดนะครับความจริงผมว่าจะขาย719นี่แหละแต่ผมพูดไปแล้ว699ขาย699ไป เลื่อนหน้า ถอยหลัง นี่คือไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอนปรับมือ manual นะฮะโอเคนะลำโพงโคตรใหญ่เลยเนี่ยพวงมาลัยนี่เหมือนแบบยังใหม่อยู่เลยภายในดูดีไซน์ฮะโอ้โหมีช่องเสียบ USB AUX iPod นะฮะที่จุดบุหรี่เครื่องเสียงเป็นไงฮะโอเคนะเสียงใสๆใครชอบอรรถรสในการรับฟังเพลงก็คันนี้ก็ได้จะตอบโจทย์ได้ดีนะมีระบบ cruise control ควบคุมความเร็วรับสายวางสายบลูทูธ control radio ได้จากพวงมาลัยเลยจะปรับเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงได้หมดมีระบบอุ่นตูดนะครับอุ่นเบาะนะฮะทั้งซ้ายและขวานะครับเบาะสวยๆนะเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีโทนระหว่างดำกับขาวลวดลายตัดกันแบบนี้นะครับด้านหลังเบาะก็จะเป็นเทอร์โบโลโก้พิเศษของ Hyundai Veloster Turbo เลยตรงนี้ก็จะมีซันรูฟนะครับอย่างที่บอกเลยเป็นท้องฟ้าจำลองนะมันเป็นแทบจะเป็นกระจกทุกบานเลยอะ ยาวไปถึงด้านหลังนะครับอยากให้เห็นครับว่าสามารถเปิดได้เอาหัวออกไปได้นะครับเอามือออกไปได้รับลม กระจกใสชัดเจนนะฮะภายในกว้างผมจะพาลูกค้าทุกท่านไปทดลองขับคันนี้เลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับรูปร่างภายนอกหน้าตาผมเชื่อว่าลูกค้าเห็นกันชัดอยู่แล้วความสวยงามของเขาผมว่าเข้าถึงหัวใจลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วมาดูกันว่ารถราคา699กับรูปร่างหน้าตาแบบนี้สมรรถนะแบบนี้มันจะพิเศษแค่ไหนเดี๋ยวไปชมครับ ขออนุญาตปิดมันร้อนนะครับโอเคพร้อมไหมพร้อมนะ ไปครับ โอเค ดูอัตราเร่งเล็กๆเขาเรียกว่าเล็กๆเดี๋ยวผมไปหาถนนโล่งๆอัดกันหน่อยดีกว่านี่แค่แตะเบาๆนะมันพุ่งแบบคือความแรงของรถคันนี้ผมจะอธิบายไงดีมันไม่ใช่เหมือนรถซิตี้ตัวเทอร์โบอ่ะมันไม่เหมือนรถซีวิกตัวเทอร์โบอ่ะแต่ความรู้สึกของผมผมคิดว่ามันแรงกว่าอัตราเร่งมันดีกว่ามากๆใครที่ชอบความมันนะผมบอกเลยนะยิ่งกว่าเล่นเกมอีกขับรถเนี่ยใครที่ชอบความมันนะคันนี้ผมว่าตอบโจทย์เลยความมันความแรงในการขับขี่นะครับเอาจริงแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ขับขี่รถแรงๆแบบนี้สักเท่าไหร่หรอกพอเราได้ทดลองขับปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เหมือนอีก feeling หนึ่งอ่ะจากคนที่ขับรถธรรมดานะครับกลายเป็นคนขับรถเร็วจริงๆมันเหมือนมีสมรรถนะที่ดีต้องใช้เราก็ต้องใช้มันอ่ะ นี่ โอ้แล้วเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนเลนนะพวงมาลัยมันฟึดอ่ะมันฟึดฟึดอ่ะดีมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนครับนอกจากคำว่ารถติด เอาอีกแล้วไม่ได้โชว์ของเลยระหว่างที่เราไม่ได้โชว์เครื่องก็ฟังเพลงนะโชว์เครื่องเสียงไปแทนแล้วกัน แต่ถามว่าช่วงล่างเนี่ยมันจะนุ่มเหมือนขับแคมรี่ไหมมันจะนุ่มเหมือนขับแอคคอร์ดหรือเปล่าโอ้พี่อย่าคาดหวังนะเพราะว่ามันคือช่วงล่างรถสปอร์ตเลยอ่ะจริงๆอัตราเร่งมันไม่มาพร้อมกับความสะดวกสบายนะครับมันต้องแลกลูกค้าครับถ้าเกิดคุณชอบความมันผมว่าคันนี้ตอบคุณได้แต่ถ้าเกิดคุณชอบความสบายผมแนะนำฮะมาผมที่เต็นท์แล้วก็ดูแคมรี่คันหนึ่งนะครับ ดูแอคคอร์ดอีกคันหนึ่งอันนั้นจะได้ความสบายถ้าส่วนตัวผมอะผมว่าผมชอบนะผมชอบขับรถแล้วแบบว่าไม่ซ้ำใครอะแล้วไปบนท้องถนนก็เหมือนแบบว่าถ้าเห็นรถคันนี้ผ่านโดยว่าไม่เห็นป้ายทะเบียนก็รู้ว่าคือผมมามันมีแค่ไม่กี่คนจริงๆที่ขับอะใครอยากเป็นคนพิเศษนะครับผมว่าคันนี้ให้ความเป็นพิเศษกับคุณได้เป็นไงฮะพูดหล่อๆนะครับแต่มันคือความจริงนะครับที่ผมใช้คำว่าพิเศษมันเหมาะกับคำนี้จริงๆเส้นเพชรเกษมเนี่ยผมไม่เห็นวิ่งเลยมีคันนี้วิ่งจริงแล้วผมเชื่อว่าใครที่เป็นเจ้าของนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับผมในพื้นที่นั้นถ้าใครรู้จักท่านใครเห็นรถของท่านใครรู้ว่ารถของท่านเป็นรถรุ่นนี้ตัวนี้เขาจะรู้ว่าท่านมาในพื้นที่นั้นนะครับสำหรับคนพิเศษครับนี่ฮะเริ่มโล่งแล้วครับ อัดเบาๆฮะอัดเบาๆฮะ เบาๆฮะใจเริ่มสั่นแล้วฮะ เข้าโค้งครับเบาๆครับโอ้โห สุดไหมโอ้โหนี่ นี่ นี่ นี่ฮะ
ส่งท้ายด้วยผู้หญิงคนเอาแต่ใจ
ลองปาดซ้ายปาดขวาดูทุกอย่าง control ดีมากผมก็ไม่ค่อยคนขับรถเร็วนะแต่คันนี้ต้องขับเร็วอ่ะคันนี้ขับต้องมุดเลยอ่ะแรงไหมน้ำมันแรงไหม
แรงครับ
แรงไหมนี่ฮะไอ้ช่างภาพผมยืนยันนะนี่จริงเรื่องจริงปกติผม test drive รถคันไหนนะฮะผมจะไม่กระโชกโฮกฮากอย่างเงี้ยมันเหมือนเรากลับไปเป็นวัยรุ่นอ่ะมันเหมือนทำให้เราแสดงความป่าเถื่อนของเราออกมาการขับขี่รถคันนี้มันทำให้เราเหมือนอยากสนุกในการขับรถอ่ะไม่รู้นะผมจะอธิบายยังไงเวลาคุณแตะคันเร่งมันไม่เหมือนแตะคันเร่งเหมือนรถทั่วไปอ่ะรถทั่วไปแตะคันเร่งก็อรรถรสมันไม่เหมือนกันนะผมไม่รู้จะพูดคำไหนดีอ่ะให้ลูกค้ามาลองไงแล้วกันใครที่เคยรู้จักและอยากจะรู้จักรถคันนี้ให้ดีขึ้นมาลองที่เต็นท์ผมนะครับมาลองที่เต็นท์ผมบางทีอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าคำว่าแรงก็คือแรงแต่บางท่านอาจจะขับโอ้โหรถสปอร์ตอยู่แล้วขับรถแรงๆอยู่แล้วขับเฟอร์รี่อย่าไปเทียบนะครับอย่าไปเทียบคนละเรื่องนะคนละเรื่องคันนี้ถ้าเกิดใครที่ขับรถญี่ปุ่นนะครับรถ standard ทั่วไปแล้วมาลองทดลองขับคันนี้คุณจะเห็น feeling ที่แตกต่างแบบชัดเจนแล้วคุณจะลืมไปเลยนะรูปร่างเขาเป็นแบบไหนภายในเขามีดีไซน์อะไรแต่ที่คุณจะเห็นชัดที่สุดคือความรู้สึกในการขับขี่โอ้โหมันสุดคือคันนี้ผมเอาไปขับมารอบนึงนะครับขึ้นทางด่วนโอ้โห ผมมองที่หน้าปัดอ่ะผมไม่เคยขับ180อ่ะแต่คันนี้ผมเหยียบถึง180อ่ะมันไปเองจริงๆฮะบางทีเราจะบอกว่าเราขับรถช้านะครับขับรถรุ่นไหนก็ช้าแต่ถ้าเกิดคุณได้ลองขับรถที่มันอัตราเร่งดีๆอ่ะผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านเป็นนะครับเป็นฮะขับ Vios ขับออติสนะฮะขับแคมรี่ขับรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับไม่ใช่รถสปอร์ตเนี่ยแต่พอคุณได้ก้าวขึ้นมาขับรถสปอร์ตพอได้รับแรง G ของมันพอได้คุณคิดว่าแตะแล้วมันพุ่งอ่ะมันได้ดั่งใจอ่ะคุณอยากจะไปมาให้มันเร็วขึ้นอ่ะมันจะเปลี่ยนบุคลิกในการขับขี่ของคุณนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะผมว่าไปขับแค่2รอบผมชอบเลยอ่ะแต่รถผมนะผมก็ต้องขายนะครับต่อให้ชอบแค่ไหนก็ต้องขายให้ลูกค้าไปใช้ดีกว่าแต่ผมแค่อยากจะเล่าอรรถรสในการขับขี่ขนาดเกียร์ถอยยังแรง <laughs> นี่ทีมงานผมบอกนะถ้าเกิดมีพื้นที่หน่อยอัดโชว์สักทีนะโอ้นี่ อู้แล้วมันลื่นอ่ะเข้าใจไหม พี่ครับมันลื่นอ่ะปกติผมทดลองก็ตรงไหนน้ำมนต์สาย5ป่ะ วิ่งเส้นสาย5นี่ผมจะออกนครปฐมแล้วเนี่ยคืออยากลองขับไกลๆให้ลูกค้าดูฮะอยากมีพื้นที่ที่แบบโล่งๆอ่ะอัดให้ลูกค้าดูแต่ว่ามันโล่งได้แค่นี้จริงๆนะครับการทดลองขับประมาณนี้ต่อให้ลูกค้ามา test drive ด้วยตัวเองอ่ะก็คงไม่เหยียบเท่าผมหรอกนะจะพยายามเหยียบให้เยอะที่สุดให้ลูกค้าเห็นว่ามันน่าสนใจอ่ะมันดีอ่ะกลับรถแล้วฮะเดี๋ยวจะออกนครปฐมแล้วครับก็ระหว่างที่ผม test drive อยู่นะครับก็เส้นทางเนี่ยก็ให้ลูกค้าดูคร่าวๆด้วยนะฮะว่าถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากได้รถสักคันหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มือสองรุ่นไหนประเภทไหนก็แล้วแต่นะฮะจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถแคปรถ4ประตูนะฮะแต่มอเตอร์ไซค์เราไม่ได้ขายนะครับเราขายแต่รถเก๋งนะฮะใครที่สนใจนะครับคุณภาพดีๆมีรับประกันขายนะครับผมนึกถึงเต็นท์รถ Worachai คาร์ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านอยากจะเดินทางมาที่เต็นท์รถ Worachai คาร์ก็เดินทางมาง่ายๆนะครับใครรู้จักถนนเพชรเกษมนะครับท่านก็วิ่งเพชรเกษมมาเลยฮะเพราะว่าเต็นท์รถของผมอยู่ติดถนนเพชรเกษม ขับดี นี่ฮะก็ถ้าเกิดว่าท่านอยู่สามพรานนครปฐมท่านก็วิ่งเพชรเกษมมาเลยไล่ซอยก็ได้ถ้าเกิดท่านอยู่ฝั่งคู่นะเลขคู่นะครับก็ไล่ซอยมาผมเลยซอย130มานิดเดียวอยู่ติดถนนใหญ่นะครับถ้าเกิดท่านอยู่กรุงเทพท่านก็วิ่งมาจากบางแคใช่ไหมฮะขับไล่ซอยมาก็ได้นะครับหรือว่าสังเกตพุทธมณฑลสาย1สาย2สาย3สาย4สาย5ผมข้ามสะพานสาย5มานะครับชิดขวากลับรถถึงเต็นท์ Worachai คาร์เลยเดินทางง่ายๆเปิด Google Map ก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไกลจากเต็นท์ผมมากนักนะครับตะกี้เราที่เราขับกันมาแบบว่าทดลอง test drive เนี่ยลืมดูทางเลยว่าเราขับกันมาไกลถึงขนาดไหนเปลี่ยนเส้นทางในการ test drive เลยนะสำหรับรถคันนี้แล้วกับรถราคาแค่699คุณได้ขนาดนี้มันเป็นอะไรที่แบบไม่มีอีกแล้วอ่ะ699คุณได้ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะอรรถรสในการขับขี่แบบนี้รูปร่างหน้าตารถแบบนี้2+1ด้านฝั่งหนึ่งเป็นรถสปอร์ตฝั่งหนึ่งเป็นรถซีดานมันไม่มีอีกแล้วและในท้องตลาดก็มีแค่ผมเนี่ยนะครับ 699 จริงๆ ใครได้ดูคลิปนี้นะ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณทันผมแนะนำให้คุณซื้อ คุณกำลังมองหารถยังไม่รู้ว่ารถคันไหนที่เงิน 600,000 กว่าบาทของท่านจะคุ้มค่าที่สุด ผมอยากให้ลองมามอง Hyundai Veloster ตัวเทอร์โบหน่อยครับ 699 ของท่านจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดจริงๆ ถ้าเกิดใครดูแล้วเกิดความประทับใจนะครับ ใครเคยดูแล้วเกิดความชอบใจนะครับ ใครดูแล้วอยากได้รถคันนี้นะครับ สามารถติดต่อมาทางช่องทางที่เราขึ้นให้นะตรงนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมขึ้นให้แล้วนะครับ 086 46 ตัวแล้วก็ 7 นะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านอย่าลืมโดยเด็ดขาดกด Subscribe ให้ผมด้วย กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะมีกำลังใจผลิตรีวิวการรีวิวสินค้าแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จากเต็นท์รถ Worachaiคาร์จะพยายามหาสินค้าที่ที่สุดมาขายท่านในราคาที่คุ้มค่าที่สุดนะฮะ สวัสดีครับ